วัสดีค่ะ เสื้อไทยเรือนต้นนะคะ เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็มนะคะ แม่แบบอยู่ที่ อี พี สองห้าสี่ไซส์ L นะคะ อก สามสิบแปด นิ้ว ความยาว ตามต้องการได้เลยนะคะ ความยาว ช่วงนี้ก็จะมีแบบสั้นๆก็มีนะคะ แต่นี้จะทำแบบทั่วๆไป สะโพกล่าง สะโพกบน แบ่งครึ่ง ห้าเซนนะคะ ตีมาเลยค่ะ เป็นความยาว ด้านข้างขึ้น หนึ่งเซน ไซส์ L นะคะ ด้านหน้าลง หนึ่งเซน ลงเพื่อไม่ให้เสื้อเขาเต๋อๆนะคะ ตีตรงมาค่ะ ใช้ไม้โค้งโค้ง เปิดหน้านะคะ เสื้อไทยเรือนต้น เส้นกลางหน้า เป็นงานเจาะรังผ้านะคะ วัดออกมา สองเซนครึ่ง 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 ได้แล้วตีตรงๆมาค่ะ ส่วนมากถ้างานขายเผื่อสาบในตัวมาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นงานหน้าร้านที่ช่างทำก็จะมีสาบต่างหากนะคะ จะไม่เผื่อมา แต่ถ้างานขายนี่เผื่อมาได้เลยค่ะ ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วก็เบียด สาบในตัว ความลึกของคอ ไม่กว้างนะคะ ไทยแลนด์ต้น สามเซน ข้างคอ สามเซน ตีขนานมากับเกล็ดไหล่ค่ะ ตรงนี้ตีตรงๆมาค่ะ ปิดคอนะคะ มาที่ปุ่มคอ ขยับมานิดนึงค่ะ ปิดมาที่หนึ่งเซน ตรงเนี้ยสองเซนครึ่ง เราจะทำให้เขาเป็นคอกลมแบบอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ ก็จะวัดเข้ามาค่ะ สองเซนครึ่ง โค้งให้เขากลมแบบเป็นแนวเดียวกัน จะไม่แบบเป็นประมาณออกมาอย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างคือให้เขาไปอันเดียวกัน ได้แล้วก็ปิดค่ะ ปิดเกล็ดคอ ถ้าเป็นกระดาษบางๆพับเอาก็ได้นะคะ อันนี้กระดาษหนาเลยต้องตัดนะคะ ส่วนมากไทยเรือนต้นคอจะไม่กว้างนะคะ แล้วก็จะไม่ติดคอ ได้แล้วก็เริ่มโค้งจากประมาณเส้นกลางสองเซนครึ่ง ให้เขาเกยกันแล้วก็อยู่แบบ เวลาเกยกันก็จะอยู่เป็นแนวแบบตรงๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาก่อนได้เลยนะคะ ได้แล้วก็ปิดเกล็ดไหล่ ปิดวงแขน เป็นงานเข้ารูปแต่สวมใส่สบายนะคะ ไม่ตึงไม่รั้ง แม่แบบเนี่ยปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลังสวมใส่สบายนะคะ ช่างลงไว้แปดไซส์เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม เสื้อเข้ารูปนะคะ ไซส์ เอส อี พี ที่ สองห้าสองถึงสองห้าเก้า สร้างแม่แบบมาก่อนค่ะ แล้วก็มาสร้างต่อคลิปนี้ ปิดวงแขน วงแขนปิดเพื่อไม่ให้เนื้อผ้าตรงนี้เขาเหลือกองนะคะ ได้แล้วสาบนี้เราก็พับไปได้เลยค่ะ รังกระดุม เม็ดแรกก็จะลงมาประมาณเซนครึ่ง รังก็ประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ ออกมาก็ประมาณหนึ่งกระเบียด ส่วนมากจะเป็นกระดุมปั๊มไซส์กลาง ก็ประมาณสองเซน แล้วก็กะเอาค่ะ ประมาณห้าลังนะคะ ตอนนี้เป็นงานคอกดคอนิดนึงค่ะ ครึ่งเซน เป็นงานคอกดคอทุกตัวนะคะ ไหล่ ตัวนี้แขนธรรมดาไม่จีบนะคะ ไทยเรือนต้นเนี่ยเขาจะมีทั้งสองแบบ แต่ส่วนมากก็จะเป็นหัวแขนเรียบ ถ้าจะจีบก็วัดขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งเซนครึ่ง ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงไหล่ ตัวนี้ไม่จีบ ตอนนี้ถ้าใช้เส้นคัดไหล่เลยเนี่ย เขาจะแข็งไปนิดนึง เราจะต้อง แบ่ง จากเส้นคอกับเส้น ปลายไหล่นะคะ แบ่งครึ่ง ให้เขาแบบเท่ากัน ก็ตีเส้นคัดไหล่ใหม่ค่ะ ตัดต่อเส้นนี้นะคะ ชิ้นหน้าเสร็จดูในส่วนของชิ้นหลัง จับ เส้นไหล่นะคะ ข้างคอตรงกัน แล้วก็ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กเส้น ตัวนี้ไซส์ L ก็จะไม่มีเกล็ดไหล่นะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย คือไหล่แคบแต่บ่าหลังมีเนื้อ ตรงนี้จะต้องมีเกล็ดนะคะ ตัวนี้เขาไม่ต้องมีไซส์เล็ก ตอนนี้ดูในส่วนของเอว หาเกล็ดด้านหลังนะคะ อันนี้จากเส้นกลางหลังเนี่ย วัดเข้ามาหนึ่งเซนแล้วนะคะ เพราะว่ามีต่อกลางหลัง ข้างหลังจะเป็นต่อ ต่อกลาง แล้วก็คัดไหล่ แขนเกล็ดข้อศอกนะคะ เส้นเอวแบ่งสามนะคะ จากเส้นที่เข้ามาแล้วกับเส้นเอว แบ่งสามส่วน ก็ประมาณ เจ็ดเซนครึ่ง สามส่วนเท่าๆกันนะคะ ตอนนี้ก็วัดถัดมา สามเซน ทำเกล็ดอยู่ที่สามเซน แล้วก็แบ่งครึ่ง ตี เฉียงออกมานิดนึงนะคะ ไม่ตี เข้ามาทางเส้นกลางหน้านะคะ หรือว่าจะเท่ากันก็ได้ แต่คือให้ปัดออกมานิดนึง จากเอวลงมาสิบห้าเซน ตีมาที่ เส้นที่ติ๊กไว้ได้เลยนะคะ ตรงไหล่ บ่าหลังอกแบ่งครึ่ง คอกลมด้านหลัง ตรงนี้สามเซน ตรงนี้ก็ลงประมาณครึ่งหนึ่ง เป็นแนวทางนะคะ เป็นไม่ตายตัวนะคะ ตรงนี้สามเซนก็ครึ่งหนึ่งเซนครึ่ง ตีตรงๆมาก่อนค่ะ จะได้โค้งคอง่ายนะคะ คอไม่ว่างไม่ต้องปิดก็ได้นะคะ ตอนนี้ดูในส่วนของความยาว สะโพกล่าง สะโพกบน แบ่งครึ่ง ห้าเซน เท่ากับด้านหน้า ตีตรงมาค่ะ ขึ้นหนึ่งเซนเท่ากับด้านหน้า อันนี้เป็นงานต่อกลางหลังนะคะ จากเส้นเอว วัดลงมาหนึ่งเซน ถ้ามีต่อกลางหลังนะคะ ทำแบบนี้ทุกตัว จะดึงให้ช่วงตรงนี้เขาตึงกระชับนะคะ ไม่เหลือย่นย่น เสียเวลานิดนึงค่ะ แต่ว่างานออกมาจะสวย แล้วก็ปิดเลยค่ะ ปิดตายนะคะในส่วนนี้ ใช้เส้นในนะคะ ต่อกลางหลัง ถ้าเส้นนอกเนี่ยเขาจะโป่งๆ ถ้าต่อเนี่ย เราจะเก็บนิดนึง เพราะว่าด้านหลังของคนเนี่ยเขาจะหักๆนะคะ แอนแอน ปิดในส่วนนี้ต้องเปิดนะคะ ไม่นั้นเสื้อเขาจะเต๋อขึ้น ถ้าเสื้อยาวก็จะใช้เส้นหน้าท้องได้เลยนะคะ อันนี้เสื้อสั้นเราก็ขึ้นไปนิดนึงค่ะ ปิดไปหนึ่งเซน เราก็เปิดหนึ่งเซนค่ะ เปิดเพื่อไม่ให้เสื้อเขาเต๋อๆนะคะ อันนี้ก็แยกชิ้นได้เลย ตัดแยกได้เลยนะคะ ก็แยกขึ้นไปที่ไหล่เลย สาบคอก็ประมาณ สองนิ้วครึ่ง สาบคอ ต่อกลางหลัง ก็เป็นแยกชิ้นนะคะ อันนี้ตัดสองชิ้น อันนี้สองชิ้น ดูในส่วนของแขน ด้านหน้าเราเผื่อสาบในตัวนะคะ แล้วก็ตัดสาบมาได้เลยค่ะ สองนิ้วครึ่ง อันนี้ก็ตัดเส้น ตัดเส้นใหม่ได้เลยนะคะ ตรงในส่วนของอกสูง มาร์กนิดนึงค่ะ เพราะเวลาเย็บเราต้องกัด ในส่วนของ เราก็มนนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ให้เขากลมกลืน อันนี้ก็ตัดสองชิ้น สองชิ้น ลังก็กะเอานะคะ จะอยู่ประมาณเม็ดสุดท้ายลงจากเอวนิดนึง ห้า ห้าลังนะคะ แขน เป็นหัวแขนเรียบมีเกล็ดข้อศอกนะคะ ความยาว ทั่วๆไป ยี่สิบสองนิ้ว ห้าสิบหกเซน อันนี้ด้านหน้า ด้านหลัง พับเส้นกลางมาเลยค่ะ แขนแม่แบบเสื้อเป็นแขนสี่เหลี่ยมนะคะ สวมใส่สบายนะคะ ไม่ตึงไม่รั้ง และแขนเขาก็จะไม่ไม่บิดเป็นเกลียวด้วยนะคะ เขาจะตรง ตีตรงมาเลยค่ะ เสื้อไทยเรือนต้นเนี่ย เป็นงานที่ ไม่ฟิตเข้ารูปร่างมากนะคะ เป็นเสื้อเข้ารูปที่ สวมใส่สบาย แต่มีเกล็ดข้อศอก แต่เวลาวางผ้าเนี่ย ไม่ต้องวางผ้าเฉลียงก็ได้นะคะ สามารถเป็นวางแบบตามเกณฑ์ตามตัวขึ้นไปได้เลยนะคะ ถ้าเป็นงานผ้าไหมเนี่ย ก็จะตัดตามกันขึ้นไปได้เลยนะคะ เอา ริมผ้ามาประกบกันแล้วก็วางขึ้นไปตามกันได้เลยนะคะ ไม่ไม่สวนกันนะคะ เพราะผ้าไหมบางทีเขาจะมีเงาแบบ เหลือบๆนะคะ ต้องเอาเงาที่สว่างแล้วก็วางตามกันขึ้นไปได้เลยนะคะ เขาจะมีด้านสว่างกับด้านมืด แขนแล้วก็วางตามตัวขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องวางเฉลียง ว่างานที่วางเฉลียงเนี่ยจะเป็นงานแบบงานเจ้าสาวงานที่แขนจะเป็นเล็กๆเรียวๆ แขนจะอยู่ประมาณ แปดนิ้ว แบบแขนเล็กๆนะเป็นงานเจ้าสาวอะถ้าแปดนิ้วเนี่ย จะจะไม่สามารถที่จะถอดได้ก็จะต้องมีการผ่าตรงท้องแขน หรือไม่ก็จะติดซิปญี่ปุ่นนะคะ เพื่อที่จะสวมได้ แต่อันนี้จะทำเป็น ทั่วๆไปก็จะใช้อยู่ที่เก้านิ้ว เป็นงานหน้าร้านทั่วๆไปก็จะสวมใส่ได้นะคะ ไม่ต้องผ่า ก็วัดมาค่ะ เก้านิ้ว ตีตรงมาค่ะ โค้งนิดนึง จะไม่ใช้เส้นตรงเลยนะคะ เขาจะแข็งเกินไป อันนี้คือชิ้นหน้า ตอนนี้เราจะทำชิ้นหลัง มีเกล็ดนะคะ ข้อศอกก็จะประมาณ เกล็ดข้อศอกก็จะอยู่ที่ประมาณ ไซส์ทั่วๆไปเนี่ยสามสิบ ถ้าไม่สูงก็ยี่สิบเก้า ถ้าสูงก็สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ใช้อยู่ที่สามสิบ ข้อศอกนะคะ ตีตรงๆมาได้เลยค่ะ แต่นี้เราจะเผื่อ อันนี้คือชิ้นหน้า เราจะเผื่อออกไปสามเซนเพื่อที่จะทำเกล็ดชิ้นหลัง ในจุดนี้ก็ตีมาเลยค่ะ ตัดเลยนะคะ ชิ้นหน้า แล้วก็ตัดชิ้นหลังไปเลยค่ะ ทำพร้อมกันไปเลย อันนี้ก็ปลายแขน ตัดชิ้นหน้าทิ้ง มาร์กนิดนึง สามเซน กิ้งข้อศอก ชิ้นหลัง เกล็ดก็จะใช้แบบครึ่งหนึ่ง พับครึ่งได้เลย ปลายเกล็ด ตีมาเลยค่ะ ตรงๆ เมื่อกี้เราเผื่อไว้สามเซน แล้วก็วัดค่ะ เซนครึ่ง เซนครึ่ง เป็นสามเซน ตัดเปิดเกล็ดนะคะ เกล็ดข้อศอก อันนี้เราก็จะปิด มีเกล็ดข้อศอกก็เพื่อสะดวกในการงอนะคะ อันนี้ก็เย็บเป็นเกล็ดนะคะ ก็จะประมาณนี้ วางตามตัวเสื้อไปได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เสื้อไทยเรือนต้น กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ